สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอลเซเว่นเอ็มครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับนี่จะมีอยู่ สี่ คู่ สี่ มุมนะครับสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเลสเตอร์ซิตี้พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับในเวลาตีสองตรงครับคู่แรกครับเป็นเซราตรีครับอูดินิเช่พบกับกายารีครับในเวลาห้าทุ่มครึ่งครับคู่แรกครับเป็นลาลิกาสเปนครับเอสปันยอลพบกับเซบียาครับในเวลาตีสองตรงครับคู่สุดท้ายนะครับเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันครับไมนซ์ศูนย์ห้าพบกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคครับผมในเวลาตีหนึ่งครึ่งครับโอเคครับขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง ball เซเว่น เอ็ม ครับสามารถดูวิเคราะห์ดูดวงดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับหากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล เซเว่น เอ็ม ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผมส่วนคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับระหว่างเลสเตอร์ซิตี้พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเลสเตอร์ซิตี้หลังอึดอัดอยู่นานเริ่มทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับเดินหน้าเก็บชนะได้อย่างต่อเนื่องครับเกมนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมอันดับครึ่งบนของตารางทำผลงานได้ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับผลงานการเจอกันครับเกมล่าสุดครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านชนะไปสองต่อศูนย์ครับในการเจอกันมาเลสเตอร์ซิตี้ชนะสามเกมเสมอสี่เกมแพ้สามเกมสูสีกันมากครับเก่งในบ้านใครบ้านมันถ้าที่นักฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ครับสตีฟครูเปอร์ครับจำนวนสิทธิ์ใช้งานยาคูปโตราชิกอัฟซาชูดูรีแพสสันดากายานิกเวทกาดครับที่บาดเจ็บทั้งหมดเลยครับนอกจากนั้นจะไร้ปัญหาฟิตเต็มที่จะมาในระบบ สี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับโดยมีกองหน้าตัวเป้าอย่างเจมี่วาร์ดี้และลาสกอร์เกมตรงนี้ครับที่ทางฝั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับนูโน่เอสปิริโตครับความพร้อมในวันนี้นักเตะอย่างดานิโรอิบราฮิมซองโกเร่บาดเจ็บครับส่วนมอร์แกนกิฟไวท์ต้องรอเช็คความฟิตครับแต่จะได้กองกลางอย่างเจมส์วอร์ดเพาพ้นโทษแบนกลับมาในระบบ สี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่ง โดยมีกองหน้าตัวเป้าอย่างคริสวูดและลาสกอร์ในวันนี้ครับฟอร์สุดนะครับเลสเตอร์ซิตี้อันดับที่สิบสี่ครับเกมล่าสุดไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันพลิกนรกครึ่งแรกโดนนำไปก่อนสองต่อศูนย์ครับกลับมาชนะได้สามต่อสองฟอร์มล่าสุดชนะสองเกมต่อกันหกเกมล่าสุดแพ้หนึ่งเกมเท่านั้นครับฟอร์มยอดเยี่ยมมากครับณตอนนี้แต่ติดตรงที่เกมรับเมื่อบุกแล้วลงไม่ทันเสียประตูง่ายครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับอันดับที่แปดเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซหนึ่งต่อศูนย์ครับฟอร์มสุดฟอร์มร้อนแรงมากครับสำหรับทีมเล็กเปิดฤดูกาลมาแพ้แค่หนึ่งเกมก็คือฟูลแลมครับเจอลิเวอร์พูลเชลซีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไม่แพ้เลยครับในรอบเกมนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้กำลังใจมาเต็มเปี่ยมครับตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องระวังแค่เกมรับเกมนี้เดินหน้าเกมรุกใส่เต็มที่ทีมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับแข็งแกร่งแพ้ยากพอสมควรครับเกมนี้เน้นตั้งรับเราสวนกลับเกมนี้ครับว่าเกมสวนกลับดีพอควรแถมได้ครับเจมส์วอตเพากลับมาเกมรุกน่าจะดีขึ้นเกมนี้ครับว่าเลสเตอร์ซิตี้น่าจะเบียดชนะได้ครับกำลังใจกำลังมาครับสกอร์ได้ครับเลสเตอร์ซิตี้ชนะสองต่อหนึ่งครับฟันธงครับเลสเตอร์ซิตี้ชนะครับมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลเซเรียอาอิตาลีครับระหว่างอูดิเนเช่พบกับกายารีครับผลงานการเจอกันครับเกมล่าสุดครับอูดิเนเช่เปิดบ้านเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับในการจะมาเสมอสามเกมต่อกันอูดิเนเช่ชนะห้าเกมเสมอสี่เกมแพ้หนึ่งเกม ช่วงหลังเสมอกันบ่อยครับแต่ภาพรวมอูดิเนเช่ยังเหนือกว่าชัดเจนครับและที่ทางฝั่งอูดิเนเช่ครับกุนซืออย่างครอสตารูยาชครับความพร้อมในวันนี้ก่อนเกมเนี่ยยังมีตัวบาดเจ็บอย่างโทมัสคิสเตเชนอเล็กซิสซานเชสครับที่เป็นหน้าเดิมทั้งคู่ครับข่าวดีคือจะได้แนวรุกตัวเก่งอย่างแฟงรองตัวแวงครับหายเจ็บสะโพกพร้อมลงสนามด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบสามต่อห้าต่อสองครับโดยมีกองคู่หน้าอย่างแฟงรองโตแวงและโรเรนโชรูกาช่วยกันยิงประตูต่อไปครับซอสที่ทางฝั่งกายารีครับกุนซืออย่างดาวิเดนิโคลาครับสภาพความพร้อมในวันนี้มีตัวเจ็บแต่หน้าเดิมๆอย่างมาเตอุสเวเตกัสเลโอนาร์โดปาวเรตปาวเรติดครับข่าวดีคือยังพอมีเพราะจะได้ตัวของอดัมโอเบิร์ตกลับมารับใช้ทีมชาติสโลวาเกียหายเจ็บกลับมาแต่ยังเป็นสำรองไปก่อนครับเพราะกองคูน่าเยรี่มีนาและก็เซบาสเตียโนรูเปโตยังคงเล่นกันได้ดีครับเขาว่าจะมาระบบสามต่อสี่ต่อสองต่อหนึ่งครับโดยมีแนวรุกเนี่ยจะวางนิโคลัสวิโอราชิสโตวูรุมโบช่วยกันสร้างสรรค์เกมนะเพราะใช้งานของโรเบโตปิโครีไล่ล่าสกอร์ต่อไปครับฟอร์มล่าสุดนะครับอูดิเนเช่อันดับที่แปดเกมล่าสุดไปยันเอซีมิลานแพ้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับฟอร์มสุดชนะและแพ้สลับกันมาหกเกมล่าสุดเก่งในบ้านครับแต่อย่าแพ้เกมเยือนฟอร์มก็ยังโอเคอยู่ครับเพราะเกมที่แพ้ก็คือแพ้ทีมใหญ่ทั้งหมดเลยครับกายารีอันดับที่สิบห้าครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะโตริโน่สามประตูสองครับฟอร์มสุดไม่แพ้ใครมาสี่เกมติดต่อกันโดยชนะถึงสามเกมเสมอหนึ่งเกมฟอร์มกำลังดีครับแต่สามารถกลับไปเยือนยูเวนตุสยังเสมอมาได้ครับในเกมวันนี้ครับอูดิเนเช่เก่งในบ้านอยู่แล้วครับเกมนี้เดินหน้าเกมรุกเต็มที่หวังชนะเท่านั้นครับทีมเยือนกายารีฟอร์มไม่เป็นรองอย่างแน่นอนครับในทีนี้แต่คงไปประมาทไม่ได้ครับเน้นรับรอสวนกลับครับสถิติช่วงหลังเจอกันเสมอกันตลอดครับเกมนี้ครับว่าอูดิเนเช่เล่นได้ดีในบ้านเจอกันมาแทบไม่แพ้เลยครับช่วงหลังน่าจะเบียดชนะไปได้ครับก็ได้ครับอูดิเนเช่ชนะสองประตูต่อหนึ่งครับฟันธงครับอูดิเนเช่ชนะครับต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลลาลิกาสเปนครับระหว่างเอสปันยอลพบกับเซบียาครับว่าการเจอกันนะครับเซบียาเปิดบ้านชนะไปสามประตูสองครับในการเจอมาเอสปันยอลแพ้สองเกมต่อกันสิบเกมล่าสุดไม่เคยชนะเลยครับเสมอสามเกมแพ้เจ็ดเกมสู้ไม่ได้เลยครับถ้าที่ทางฝ่ายเอสปันยอลครับจะไม่มีตัวของเฟร์นันโดกาเรโรครับปากกาหลังที่ปวดกล้ามเนื้อครับคาที่คาบี้โปโดครับกองหน้าแล้วก็เอดูเอ็กซ์โปซิโตครับกองกลางต้องรอทดสอบความฟิตนอกจากนั้นไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บครับจะยืมผู้เล่นจากเกมล่าสุดเป็นแกนหลักคาดว่าจะมาระบบสี่ต่อสาม สามโดยมีสามประสานเกมรุกอย่างอัลบาโรเทเคโรวาริดเชดิราคาร์ลอสโรเมโรครับช่วยกันยิงประตูเกมในวันนี้ครับสวัสดีน้ำฝั่งเซบียาครับจะไม่มีตัวของชาอูอิสเกสครับกองกลางที่เจ็บต้นขาข่าวดีคือจะได้ตัวของตองกีเดียนซูครับปาการหลังพ้นโทษแบนกลับมานอกจากนั้นไม่มีปัญหาอะไรครับคาดว่าจะมาในระบบสี่ต่อสาม สามโดยมีสามประสานเกมรุกอย่างดิเคราเอชูเกอิชักโรเมโรแล้วก็โรรีรูเกบาคิโอครับช่วยกันยิงประตูเกมในวันนี้ครับเพราะส่วนนะครับเอสปันยอลอันดับที่สิบห้าครับเกมสุดไปเยือนแอตเลติกบิลบาแพ้เลสหนึ่งประตูสี่ครับฟอร์สุดแพ้สี่เกมจากห้าเกมล่าสุดฟอร์มห่วยสุดๆเลยครับห้าเกมล่าสุดเสียไปถึงสิบสองประตูครับเกมรับแย่แต่เกมรุกเนี่ยยิงได้ทุกเกมเลยครับเซบียาอันดับที่สิบสามครับเกมสุดไปเยือนบาร์เซโลนาแพ้เละหนึ่งประตูต่อห้าครับฟอร์สุดเพิ่งจะแพ้เละก่อนหน้านั้นก็ยังไหวอยู่ครับไม่แพ้มาสามเกมเดียวกันชนะสองเกมเสมอหนึ่งเกมฟอร์มยังพอทรงตัวครับในเกมนี้ครับเอสปันยอลแพ้มารัวๆกำลังใจหดหายแถมสถิติการไม่เคยชนะเลยครับแต่เกมนี้ครับว่าเปิดเกมแรกลองดูครับว่าเกมรุกเกมเล่นกันได้ดีอยู่ครับทีมเยือนเซบียาแพ้เละมาเกมนี้เปิดเกมรุกสู้แน่นอนครับเจอกันก็ชนะตลอดเกมนี้ครับว่าเซบียาเนี่ยทีมเยือนน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าและเบียดไปชนะได้ครับก็ได้ครับเซบียาเนี่ยชนะสองประตูต่อหนึ่งครับฟันธงครับเซบียาชนะครับคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับระหว่าง เอฟ เอส ฟาวไม ศูนย์ห้า พบกับโบรุสเซียมินเชนกลัดบัคครับเกมล่าสุดนะครับไมซ์ศูนย์ห้าเปิดบ้านเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับในการเจอมาเสมอมาสองเกมติดต่อกันไมซ์ศูนย์ห้าไม่แพ้มาเจ็ดเกมติดต่อกันโดยชนะสามเกมเสมอสี่เกมไมซ์ศูนย์ห้ายังเหนือกว่าในช่วงหลังครับถ้าที่ทางฝั่งไมซ์ศูนย์ห้าครับเบนเฮริเชนครับมีข่าวดีจะกลับมาได้ตัวของโดมินิกคอลจะกลับมาจากอาการบาดเจ็บครับแต่ยังคงมีพวกบาดเจ็บอยู่สามรายคืออันเดรียสฮันเช่โอเซนนิโคลัสเวราชินิกคาริมโอเนซิโวครับนอกจากนั้นไม่ว่าจะไม่มีปัญหาใดครับฟิตเต็มที่มาในระบบสามต่อสี่ต่อสองต่อหนึ่งครับโดยมีหน้าเป้าตัวเก่งอย่างโจนาธานบูคาร์ดดาวซันโวประจำทีมและสกอร์ต่อไปครับส่วนที่ทางฝั่งโบรุสเซียมินเชนกลัดบัคครับเชราโดเชวเน่ครับยังคงปวดหัวพอสมควรมีบาดเจ็บถึงห้ารายได้แก่โชนาดอองแรงครับผู้รักษาประตูและก็นิโคเอเวดี้กับรูคาเนตคู่กองหลังครับนอกจากนั้นจะยึดผู้เล่นจากเกมล่าสุดเป็นหลักครับถ้าว่าจะมีปรับบางตำแหน่งครับน่าจะ drop โรบินฮักส์ส่งเควินสโตเกอร์ลงทำหน้าที่แทนครับว่าจะมาบวกสี่ต่อสี่ต่อสองครับโดยมีกองคู่หน้าอย่างอาลาซาเน่เปรีอาทีมไครดีนที่ยิงไปแล้วยี่สิบสองประตูครับช่วยกันเล่นสกอร์ต่อไปครับฟอร์สุดครับไม้ศูนย์ห้าอันดับที่สิบสองครับเกมสุดเปิดบ้านแพ้เอเบไรซิฟศูนย์ต่อสองครับฟอร์สุดแพ้มาสี่เกมจากหกเกมล่าสุดโดยชนะสองเกมฟอร์มไม่ค่อยจะดีครับเกมในบ้านยิ่งแล้วใหญ่แพ้แพ้สี่เกมติดต่อกันในลีกแข่งมาเจ็ดเกมชนะสามเกมแพ้สี่เกมครับมินเชนกระบักอันดับที่สิบเอ็ดครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะไฮดินเฮลสามต่อสองครับฟอร์สุดหกเกมล่าสุดชนะสามเกมแพ้สามเกมฟอร์มทรงตัวแข่งมาแล้วเจ็ดเกมชนะสองเกมเสมอสองเกมแพ้สามเกมในน้องเกมวันนี้ครับไม้ศูนย์ห้าแม้สถิติเจอกันดีกว่าชัดเจนครับไม่ง่ายเลยครับฟอร์มไม่ค่อยจะดีแต่เกมนี้เนี่ยเปิดเกมสู้เต็มที่แน่นอนครับทีมเยือนมินเชนกลัดบักครับเกมนี้เกมเยือนแพ้สองเกมติดต่อกันครับไม่ง่ายครับเน้นตั้งรับรอสวนกลับทีนี้ความไม้ศูนย์ห้าน่าจะเบียดชนะแม้เกมในบ้านลีกจะแพ้สามเกมต่อกันแต่แพ้ทีมหัวตารางทั้งหมดเลยครับสกอร์ยอดครับไม้ศูนย์ห้าชนะสองต่อหนึ่งครับฟันธงครับไม้ศูนย์ห้าชนะครับโอเคสการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจผู้ผมทำการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม